ใครเขินก่อนก็คือพี่ต้าอู๋อะทำให้รถหัวเราะก็คือรถแพ้พี่ต้าอู๋ก็คือเราต้องผัดกันแกล้งนั่นเองวันนี้ก็คือเราไม่ได้ลืมนะแต่ว่าวันนี้เราเพิ่งมาว่างในการที่จะทำเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วอะทั้งอาทิตย์เรามัวแต่เตรียมงาน
อ่าใช่ใช่
ใช่ Lazada Birthday ซึ่งก็เพิ่งเห็นไปนะครับโชว์ Lazada Birthday ทุกคนน่าจะชอบชอบกันเลยส่วนเป็นต่อนี้หน้านิ่งเลยนะครับวันนี้เขามาเป็นพยานว่าเราได้แกล้งกันแล้วนะครับผม
พี่ให้เอารถกินใบไม้
ฮะ อันนี้คือคิดได้แล้วเหรอ
คิดแล้วแกล้งไง ให้กินใบไม้
คิดไปไหม
ต้องกินแล้วนะเราต้องอ้าปากให้ดูด้วยว่ากลืนเข้าไปแล้ว เบาไปปะ เบาไปไหม
เออ
จะเป็นไรอะไรอะ เธอเมารถตู้เหรอ เธอเมารถตู้
อะไรเนี่ยแจ้งแกล้งถามพี่เจลดีกว่า
พอตอนน่ารักจังใช่ไหม
พี่เจลพี่เจลอยากเห็นเรารถแกล้งอะไรพี่ต้าหู ไปเลย
เอารถไม่ได้คิดหรอกไม่คิดเลยไม่เอารถกินใบไม้
พี่ไม่รู้อ่ะ
เป็นต่อเพิ่งตื่นเหรอ
เอาไปทอดกินได้ ราชบุรีกินกัน
ราชบุรีเหรอ
ใช่
อืม คิดไม่ออก
อ่านก่อน สวัสดีค่ะ
มันตอบว่าอย่าเอาฉันมาอยู่ในวงจรนี้ เดมอนไปไหนเดมอนอยู่นี่ครับเดมอนอยู่ข้างนี่เดมอน
ก่อนอื่นเลยนะ ชาร์จแบตก่อนไหม
อย่าบูบี้โทรศัพท์ผมนะครับ
แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้สายชาร์จแบต
เอา
ทุกคนพี่อู๋เอาสายชาร์จแบตหนูไป เอาไปนานแล้ว แล้วก็ลืมไว้ แล้วก็ไม่เอามาคืน
นี่
ให้สามพันคนตรงนี้เป็นพยาน
ช่วยด้วย
จะทวงจนกว่าพี่อู๋จะเอามาคืน
ช่วยด้วยทุกคนไม่จริงนะ ไม่จริงนะ
อ้าว
โอ๊ยโอ๊ย ทำอะไรอ่ะมันมีจะไปเกาะรั้วรอแต่เช้าเลยได้เลยครับหล่อจนใจเจ็บมากหล่อมาล่า
ข้าว
อ่า
หิวข้าว
ก็เดี๋ยว วันนี้แค่จะมาบอกว่าเราเตรียมมาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะถ่าย story ลงว่าเราจะแกล้งอะไร
อ๋อรู้แล้วรู้รู้แล้ว
เราจะทำอะไร
ให้พี่อู๋อะ แบบเต้นเพลง Last Love แต่ร้องเพลงที่หนึ่งในใจของเธอ
อ๋อ แค่เนี้ยนะ
ใช่
เขาบอกว่าให้เราซื้อใหม่อ่ะทำไม ทุกคน spoil มากไม่ได้
ก็อูลืมอ่ะเดี๋ยวอูเอามา
มันตั้งหนึ่งพันสองร้อยบาท
ที่หนึ่งที่หนึ่งในใจของเธอเป็นฉันได้ไหมเพียงหนึ่งใจของเธอแม้ยากแค่ไหน ขอโอกาสให้ฉันพิสูจน์ฉันจะทำให้ดีที่สุดเฮ้เปิดหัวใจให้ฉันที Baby let me be your last one อู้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  อู้อู้อู้ I'll be your last last อู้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 
อูอูอู
โอเคครับ
อู
ไปไดมอนด์
ไปเลมอน
ไปไดมอนด์ใช่เขาเรียงตามชื่อดอเด็กมาก่อน
เราต้องไปก่อนนะ ฮะ
ใช่
ฉันไปนี่ดีกว่า
เออถือว่าทำได้นะคือพอคือได้อยู่นะ
ง่ายไปอ่ะ
มันง่ายไปเหรอ
เออง่ายไป
ผมไม่อยากแกล้งพี่อูหนักๆไงไม่อยากแกล้งพี่อูหนักๆไง
ขอเวลาแป๊บนึง
บอกไปพี่โรสง่ายมากลูก โหผมไม่อยากแกล้งแรงหรอกครับผมไม่รู้จะแกล้งอะไรดีอะ
ก็ต้องลอง last one แต่เต้น last love เก่งนะว่าไม่ได้เออบทลงโทษของ Idol Game คืออะไรเบอร์ spoil หน่อยอุ้ยไม่บอกหรอก
ไม่บอกครับ
ให้พี่อู๋เต้น Booty Bomb เอามา Booty Bomb แกงอ่ะอันนั้นแกงอ่ะ ให้พี่อู๋งับหัว Wonder Woman เลยลูก
ง่ายไปค่ะ
ง่ายไป ไม่เป็นไรอู๋แกล้งทีหลังอยู่แล้ว ทำไมต้องอยากดูเต้น Booty Bomb เอามา Booty Bomb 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 bomb
ให้พี่อูทำอะไรดีอ่ะ
bomb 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 bomb
อ่าอ่าให้พี่อูแกล้งก่อนดีกว่า พี่อูอยากแกล้งอะไร
ให้ออฟรถ ทำไมดีอะ แกล้งอะไรเดียทุกคนทุกคนช่วยเสนอมาหน่อยได้ไหมฮะ
เออ
อูอ่ะ จะให้ออฟโรดอะไปกินใบไม้แต่รู้สึกว่ามันแรงไป
เดี๋ยวท้องเสียทำงานไม่ได้
แกล้งอะไรดีทุกคน สามพันสามร้อย คนพี่สวัสดีครับช่างแต่งหน้าเบอร์หนึ่งของประเทศไทย คุณอากามอส ให้พี่อู๋ twerk อันนั้นไม่ไม่ ให้อู๋แกล้งอะไรออฟโรด ให้อู๋หยุดแตกดีไหมลูกแกล้งจุ๊บ
เอ้ยเราจะไม่ทำอะไรที่ อันนั้นมันไม่ใช่แกล้งแล้วครับ
พี่อู๋เพิ่งดูเอารถหนังหน้าลงมาเอาเพิ่งเรียนลงแล้วใช่ไหมอย่าทำน้อง ลิงก์ไม่จริงอ่ะ แกล้งโดยการจุ๊บมือเหรอ ให้บอกรัก
อืม
อุ้มพี่อู๋ไปอุ้มพี่อู๋เดินไปเซเว่นเออว่าน่าสนใจอ่ะ
เดี๋ยวนะ
แกล้งเป็นโน่หนึ่งวัน แกล้งเป็นไอโน่หนึ่งวัน
เฮ้ยแล้ววันนี้ยังไม่เหมือนอีกเหรอ
ถ้าเหมือนต้องเอาผมออก
อ๋อผมรู้แล้ว ก็อุ้มอุ้มพี่อู๋แบบว่าหนึ่งนะจนจนหนึ่งนาที เหรอ
เธอเป็นคนโลเลโลเล เธอมาโลเลโลเล ไม่รู้จะคิดอะไรขออะไรนะฮะ
ตามใจเอารถหนึ่งวัน
ตามใจอารมณ์หนึ่งวันเหรอ ก็ได้นะ แต่อูจะแกล้งคืนโดยทุกครั้งที่ตามใจอารมณ์ต้องถ่ายลงสตอรี่หนึ่งที
เออ
เธอเป็นคนโลเลโลเลคุณไม่งั้นถ้าถ้าอย่างนั้นแสดงว่าต้องต้องทั้งวันแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าปกติว่าตามจามรถอยู่แล้วอ่ะ
เชอะ
เฮ้ย
เลยเหรอ
เออ ไม่คุยกับพี่อู๋หนึ่งวัน
อ้าว
อันนั้นคือแกล้งอู๋หรือแกล้งออฟโรด แกล้งเป็นแฟนกันหนึ่งวัน อุ้มพี่อู๋แล้วหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์
อันนี้ได้นะ
ให้พี่อู๋ปั่นจิ้งหรีดแล้วเต้น Last Love หมายถึงอะไรนะ
อะไร แบบเปิดเพลงเฮลิคอปเตอร์ไงเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์แล้วก็อุ้มพี่อูแล้วหมุน คือไง
เดี๋ยวไปแต่งหน้าทำผมก่อนนะครับทุกคนวันนี้อย่าลืมมาดูนะครับในไลฟ์นะเดี๋ยวจะบอกว่าจะทำอะไรนะครับผมเจอกันในไลฟ์วันนี้หกโมงเย็นนะครับผมทาง LazLive บนแอปพลิเคชัน บ๊ายบาย